สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาไป ไหว้ ขอพร ขอโชคขอลาภนะครับ สรีระหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถึงแล้วครับนี่ครับ
ไทยพัฒนา
ก็จะมีรถ
ใกล้ตัวเกต
รถนำส่งเข้าไปวัดนะครับผม
ขนาดใกล้ทำหนีนกที่หลังที่ทำไหน
จะมีรถ จอดรถอยู่นอกวัดนะครับ แล้วก็จะมีรถนำส่งเข้าไปวัดนะครับ
ไม่สงสัยวะ
ผมก็จะพาท่านผู้ชมเข้าไปที่วัดนะครับนี่ถึงบริเวณวัดแล้วครับ
ถึงแล้ววัดไพรพัฒนา
วันนี้ก็ คน
มาแล้วเฮลโล
เยอะพอสมควรนะครับ คุณยายคุณหลานคุณลูก มากราบสรีระหลวงปู่นะครับวันนี้ เพื่อขอพรขอโชคขอลาภนะครับ นี่คือสถานที่บรรจุ สรีระของหลวงปู่นะครับ คนเยอะนะครับก็เลย ให้คนห่างๆก็ขึ้นค่อยขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแล้วครับผม ขึ้นไป จะไปลอด โลงแก้วซึ่ง บรรจุสรีระ หลวงปู่สวงนะครับ คุณยายคุณลูกคุณหลานนะครับ วันนี้ จะไป กราบขอพรนะครับ
ได้แล้วครับมาดูเครื่องบูชา
สำหรับเครื่อง
เครื่องบูชา
สักการะ
อัฐิหลวงปู่นะครับ สรีระนะครับเครื่องบูชาสรีระหลวง
หลวงปู่ก็จะมีดอกไม้หมากพลูนะครับ
เรามาครัวเดียวกันก็หยอดชุดหนึ่งแล้วก็เอามาเลยน่ะนะ
ไม่นู่นตาก็หยอดไปแล้ว
หยอดไปแล้วค่ะ
ผู้นั่งพร้อมในองค์ส พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ พร้อมกันออกเสียงด้วยนะคะ เชิญค่ะ
ถึงหน้า
นะโมตัสสะ
โลงแก้วของ
ภะคะวะโต
สรีระของหลวงปู่แล้วนะครับ
อะระหะโต
ก็จะ
สัมมา
มีแม่ชีพาทำ
สัมพุทธัสสะ
พิธีนะครับ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปนะคะกล่าวคำนมัสการหลวงปู่และคำบูชานะคะคำอธิษฐานขอพรจากหลวงปู่นะคะอย่าว่าพออย่าว่าตามชีนะคะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวง สัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันลัง สัจจัง ประสิทธิเม สาธุพร้อมกันสามครั้งนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
ตั้งใจอธิษฐานขอพรกับหลวงปู่นะครับ
ขอให้ทุกท่านนะคะตั้งใจขอพรกับหลวงปู่นะคะ ท่านใดจะขอพรอะไรกับพระองค์ท่านของท่านขอพรด้วยตัวเองได้เลยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ ทุกท่านจงโชคดีมีชัยนะคะ สาธุค่ะ
โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกริโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา
ขอพรเสร็จนะคะขันห้ากันเรียบร้อยตอนนี้นะคะลอดใต้สังขารปู่นะคะ
ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาขันห้าท่านแปดไปวางบนพระขาวลุกเดินซ้ายมือเลยครับ
ใต้สังขารปู่ลงพื้นนะคะด้านหน้าขอรำใต้สังขารปู่ก็ขอพรเช่นกันนะคะ
วางลงเสร็จเรียบร้อยท่านลุกเดินซ้ายมือเลย
หลังจาก ถวายเครื่อง สักการะเสร็จก็จะเป็นการ ลอดโลงแก้ว ที่บรรจุสรีระ ของหลวงปู่สวงนะครับ ทุกคนก็จะ ลอด ใต้โลงแก้วนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำนะครับ จะมีแม่ชี แนะนำ ลอดโลงแก้วนะครับ ทุกคนก็จะวางเครื่องสักการะเสร็จก็จะ ลอด ใต้โลงแก้วนะครับ ก็จะทำกับพิธีลอดโลงแก้วนะครับ ลอดโลงแก้วที่บรรจุ สรีระของหลวงปู่นะครับ ที่ท่านละสังขารแล้ว แต่สรีระ ไม่เน่าเปื่อยนะครับ ท่านผู้ชมที่จะเดินทางมาสักการะนะครับ สามารถนำโทรศัพท์มา ถ่ายรูปหรือว่าบันทึกภาพได้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ห่วงห้ามแต่อย่างใดนะครับ นี่จะเป็นในห้องที่บรรจุ นี่ครับจะเป็นโลงแก้วที่บรรจุสรีระ หลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งท่านละสังขารไปนานแล้วแต่ว่าสรีระของท่าน ไม่เน่าเปื่อยไม่มีกลิ่นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชาวศรีสะเกษเคารพนับถือนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่จะเดินทางมาก็ เดินทางมาได้นะครับ วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับท่านที่รับชมคลิปก็ อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ สวัสดีครับ